โวยกลางห้าง เชฟกระทะฮ้างผ่อนมือถือไม่ผ่านเพราะติดเครดิตบูโร ดราม่าลุกโชนชาวเน็ตขุดโพสต์เก่าเละทั้งไทม์ไลน์ จากกรณีที่กลายเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลอีกครั้ง เมื่อเชฟกระทะฮ้างหรือนายสมบูญ วรรณวงศ์ ครีเอเตอร์สายอาหารที่โด่งดังจากการทำคอนเทนต์ทำอาหารพื้นบ้านอีสาน ไลฟ์สดบน เฟซบุ๊ก จนมีผู้ติดตามมากกว่า สองจุดสอง ล้านคน ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างหนัก หลังไปซื้อโทรศัพท์มือถือในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง แล้วถูกปฏิเสธการทำเรื่องผ่อนชำระจากทางร้านค้า โดยให้เหตุผลว่าเขาติดเครดิตบูโร ทำให้ไม่สามารถอนุมัติวงเงินในการผ่อนได้ เหตุการณ์นี้กลายเป็นไวรัลทันที เพราะเจ้าตัวถึงขั้นโวยวายลั่นห้าง พร้อมฝากข้อความแรงๆไปถึงผู้บริหารของบริษัทมือถือชื่อดัง ด้วยถ้อยคำที่บ่งบอกถึงความไม่พอใจ และความรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนแปลกใจคือ การที่เขาแสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผย ทั้งที่การผ่อนไม่ผ่านเนื่องจากเครดิตบูโรนั้นเป็นระบบมาตรฐานทางการเงิน ที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวแบรนด์ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือเลยแม้แต่น้อย ต่อมาไม่นานทางร้านโทรศัพท์มือถือที่เกิดเหตุได้ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อว่า หลังจากเกิดเหตุโวยวาย เชฟกระทะฮ้างก็ได้ตัดสินใจซื้อโทรศัพท์เครื่องนั้นด้วยเงินสดเป็นจำนวน ไม่มีการผ่อนชำระแต่อย่างใด ซึ่งยิ่งทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ เพราะหลายคนมองว่าถ้าสามารถจ่ายเงินสดได้อยู่แล้ว ทำไมถึงต้องโวยวายให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โต อีกทั้งยังมีคำถามว่า การติดเครดิตบูโรนั้นควรเป็นความรับผิดชอบของตัวบุคคล ไม่ใช่โยนความผิดหรือความคับข้องใจไปให้กับบริษัทมือถือ หลังจากคลิปโวยวายดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียล กระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็พุ่งเป้าไปยังตัวเชฟกระทะฮ้างอย่างรวดเร็ว โดยมีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น ทั้งฝ่ายที่ให้กำลังใจและฝ่ายที่ตั้งคำถามถึงพฤติกรรมของเจ้าตัว และไม่เพียงแค่ประเด็นเรื่องมือถือเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องอื่นๆตามมาอีกเป็นพรวน หนึ่งในประเด็นที่ถูกขุดขึ้นมาคือ เรื่องของโพสต์เก่าบน เฟซบุ๊ก ของเชฟกระทะฮ้าง ที่มีผู้ใช้งานเพจดังอย่างเลสเก่า เอ็กซ์ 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 และควายโซเชียลอะไร วี สอง นำภาพเก่าที่เจ้าตัวเคยโพสต์ออกมาเปรียบเทียบ พบว่ามีหลายภาพที่เป็นภาพเดียวกันเป๊ะๆแต่คำบรรยายใต้ภาพกลับไม่เหมือนกัน โดยบางโพสต์ระบุว่า ภาพดังกล่าวถ่ายขณะที่กำลังทำงานเป็นเชฟอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น บางโพสต์กลับบอกว่า เป็นภาพสมัยทำงานที่โรงแรมในพัทยา ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยในหมู่ชาวเน็ตว่า ข้อมูลที่เชฟกระทะฮ้างเคยโพสต์ไว้นั้นน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่นภาพหนึ่งที่เขาถือปลาขนาดใหญ่หน้าตู้แช่ และระบุว่าเป็นภาพตอนทำงานที่ญี่ปุ่น เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ในอีกโพสต์หนึ่งที่ใช้ภาพเดียวกัน กลับเขียนแคปชั่นว่าเป็นช่วงที่ทำงานอยู่ในพัทยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา สิ่งที่ทำให้หลายคนเริ่มจับติดคือ องค์ประกอบในภาพบางอย่าง เช่นตู้แช่ที่ใช้ในภาพมีตรายี่ห้อว่า Lucky Star ซึ่งเป็นตู้แช่ที่ผลิตในประเทศไทย ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าถ้าเป็นภาพที่ถ่ายในประเทศญี่ปุ่นจริง ตู้แช่ยี่ห้อไทยนี้ไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไร หรือแม้กระทั่งภาพที่เขียนแคปชั่นว่า เป็นตอนทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ แต่มีปากกายี่ห้อแลนเซอร์อยู่ในกระเป๋าเสื้อ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่ไม่ค่อยพบเห็นในต่างประเทศ ชาวเน็ตบางคนเลยตั้งข้อสังเกตว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่า ภาพเหล่านี้อาจจะไม่ได้ถ่ายในสถานที่ตามที่เจ้าตัวกล่าวไว้ นอกจากนี้ ยังมีอีกหลายโพสต์ที่ใช้ภาพเดียวกันแต่ระบุว่าเป็นคนละประเทศ ยกตัวอย่างเช่นภาพที่เขาถือแพทปลาร้าแล้วบอกว่าเป็นสมัยทำงานที่สิงคโปร์ แต่ในอีกโพสต์หนึ่งที่ใช้ภาพเดียวกันกลับบอกว่าเป็นช่วงที่ทำงานที่บรูไน ซึ่งสร้างความสับสนให้กับผู้ติดตามอย่างมาก จนหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า เชฟกระทะฮ้างกำลังเล่าเรื่องราวจริงๆ หรือสร้างภาพเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้ตัวเองกันแน่ ยังไม่พอ ล่าสุดยังมีชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเคยเป็นอาจารย์ ที่เคยสอนเชฟกระทะฮ้างทำอาหาร ได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฝีมือของเชฟ ในช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นในวงการ โดยเล่าว่าตอนที่เชฟกระทะฮ้างเริ่มทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาไม่ได้ทำอาหารให้ลูกค้า แต่ทำอาหารให้พนักงานกิน และมักมีเสียงบ่นจากพนักงานว่าอาหารที่ทำออกมารสชาติเค็มมาก ชายคนนี้เล่าว่า ในตอนแรกเขาไม่เชื่อคำบ่นเหล่านั้น จนกระทั่งได้ชิมด้วยตัวเองแล้วพบว่า รสชาติออกเค็มจริงอย่างที่ทุกคนว่าไว้ พร้อมบอกอีกว่า ตัวเองก็เป็นกุ๊กทำอาหารเหมือนกัน แต่ไม่ได้สอนให้อีกฝ่ายโกหกคนทั้งประเทศ เกี่ยวกับประสบการณ์หรือรายได้ที่ได้รับ เพราะการทำคอนเทนต์ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริง เขายังทิ้งท้ายด้วยว่า ถึงแม้จะมีข้อครหาในอดีต แต่หากเชฟกระทะฮ้างตั้งใจจริง ก็สามารถพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้นได้ เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งก็มีผู้ใช้งานหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ทั้งในแง่บวกและลบ โดยบางส่วนมองว่า การที่เชฟกระทะฮ้างจะปรุงอาหารไม่อร่อยในช่วงเริ่มต้นถือเป็นเรื่องปกติ เพราะไม่มีใครที่เริ่มต้นแล้วจะเก่งในทันที แต่สิ่งที่ควรระวังคือ การบอกเล่าเรื่องราวที่อาจทำให้ผู้ติดตามเข้าใจผิด อีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้เชฟกระทะฮ้างถูกจับตาคือ เรื่องของการเสียภาษี โดยเจ้าตัวเคยกล่าวในไลฟ์สดว่า ตอนผมลำบาก พวกคุณอยู่ไหน ซึ่งเป็นคำพูดที่ทำให้หลายคนรู้สึกไม่เข้าใจว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร เพราะการเสียภาษีนั้นเป็นหน้าที่ของพลเมืองทุกคน ไม่เกี่ยวกับว่าในอดีตใครจะลำบากหรือมีรายได้น้อยเพียงใด หากมีรายได้ตามเกณฑ์ก็ต้องเสียภาษีอยู่ดี จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้หลายคนเริ่มกลับมาตั้งคำถามถึงตัวตน และความน่าเชื่อถือของเชฟกระทะฮ้างมากขึ้น เพราะในช่วงแรกเขาได้รับการยอมรับจากชาวเน็ตจำนวนมาก ในฐานะเชฟผู้มีฝีมือ และไลฟ์สไตล์พื้นบ้านที่เรียบง่าย แต่เมื่อมีข้อมูลที่ดูย้อนแย้งหรือขัดแย้งกันในหลาย ๆ ด้าน ก็ทำให้ความเชื่อมั่นของผู้ติดตามเริ่มสั่นคลอน สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เป็นบทเรียนสำคัญของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในยุคโซเชียลมีเดีย ที่ต้องอยู่ภายใต้สายตาของสาธารณชนตลอดเวลา เพราะแม้จะดังเพียงใด หากข้อมูลที่นำเสนอออกมามีข้อผิดพลาดหรือขาดความน่าเชื่อถือ ก็อาจถูกกระแสตีกลับได้ไม่แพ้กัน เหมือนคำกล่าวที่ว่า ดังเพราะโซเชียลก็อาจดับเพราะโซเชียลได้เช่นกัน และตอนนี้ดูเหมือนเชฟกระทะฮ้างกำลังยืนอยู่บนจุดที่ต้องตัดสินใจว่า จะเคลียร์เรื่องราวทั้งหมดอย่างไร และจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งได้หรือไม่ ในวันที่ความน่าเชื่อถือกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักหน่วง